วัยรุ่นหลายคนเนี่ยเอาน้ำผสมน้ำเกลือนั่งแช่แก้ตกขาวเห็นเต็มเฟซเลยตอนนี้ตามกลุ่มต่างๆด้วยคุณหมอมีความเห็นว่ายังไงบ้าง
เอาตามหลักการเลย นั่งเอาน้ำผสมน้ำเกลือแล้วนั่งแช่มันก็ไม่มีข้อเสียอะไรหรอกแต่ถามว่ามันจะช่วยเรื่องตกขาวไหมอาจจะไม่ได้
ค่ะ
100% นะคะ แต่ว่าอย่าไปสวนล้างด้วยน้ำเกลือก็แล้วกันเนาะเพราะไม่งั้นก็จะทำให้ตัวแบคทีเรียที่มันอยู่ในช่องคลอดแบคทีเรียเจ้าถิ่นของเราเนี่ยมันสูญหายไปจากการสวนล้าง
<laughs> อืมอืม
ซึ่งก็จะยิ่งทำให้มีตกขาวเยอะกว่าเดิมติดเชื้อง่ายกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าแค่นั่งแช่เฉยๆแล้วรู้สึกว่ามันจะโอเคเราไม่ห้ามแต่ได้ผลไหมอาจจะไม่ได้ผล
อืม อ่า
100% นะเพราะว่าตกขาวมันมีหลายสาเหตุตกขาวมีการเปลี่ยนแปลงตามฮอร์โมนแปลว่าในช่วงหลังจากรอบเดือนมาแล้วตกขาวก็จะลักษณะแบบนึงช่วงใกล้ๆไข่ตกกลางรอบเดือนก็เป็นแบบนึงก่อนประจำเดือนมาก็เป็นอีกแบบนึงเพราะว่ามันเป็นสารคัดหลั่ง
อืม ค่ะ
ที่มันหลั่งออกมาซึ่งมีผลแปรปรวนตามฮอร์โมนส่วนไอ้พวกการตกขาวจากติดเชื้อมันก็จะมีลักษณะผิดปกติเช่นมันมีกลิ่นค่อนข้างแรงมีสีที่มันเปลี่ยนไปปกติมันอาจจะต้องขาวใสหรือว่าขาวขุ่นเหมือนแป้งเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเหนียวตกมาเป็นก้อนอะไรแบบนั้นถ้ามันมีแบบสีดูเปลี่ยนไปออกเขียวๆเทาๆมีกลิ่นที่เหม็นมากหรือว่าร่วมกับอาการคันทางช่องคลอดนี้ลักษณะมันบ่งบอกเป็นเรื่องของตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อและซึ่งการนั่งแช่น้ำเกลือเนี่ยมันก็
อืม อืม
ไม่ได้เป็นตัวเขาเรียกว่าแนวทางการรักษาหลักเนาะแต่ว่าถ้าทุกวันเรารู้สึกว่านั่งแล้วคิดว่ามันจะช่วยได้บ้างก็อย่างที่บอกไม่ห้าม
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่
ถ้าสะดวกก็แล้วแต่
ใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลชัดเจนคงไม่ได้นั่งไปแล้วทำให้แบบน้องสาวหอม
<laughs> อืม
ชมพูใสอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
ค่ะจริงๆก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าตกขาวมีหลายสาเหตุถ้าสมมุติว่าผิดปกติจริงๆก็ต้องพบแพทย์เพื่อแก้ไขให้ตรงจุดด้วยไม่งั้นก็จะเป็นเรื้อรังอยู่แบบนั้นแหละนะคะ